มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกสั่งเด้งวิระชัย พ้นตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วันที่ หก กันยายนมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องให้ข้าราชการตำรวจพ้นจากตำแหน่ง ระบุว่า ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้ พลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตา ข้าราชการตำรวจ ตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สำรองราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยร้ายแรง จนถูกตั้งกรรมการสอบสวน และขอให้นำความกราบบังคมทูล กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่ วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประกอบข้อ แปด วรรคสอง ของกฎ ก จุดตร จุด ว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าส่วนราชการใด หรือสำรองราชการในส่วนของราชการใด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งแล้ว บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ